ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชร นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิดจุดเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้ม สาขาโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชร เพื่อเพิ่มโอกาสและทางเลือกในการขอรับบริการจากภาครัฐ โดยมีผู้บริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชร ท้องถิ่นจังหวัดกำแพงเพชร ประชาสัมพันธ์จังหวัด หัวหน้าศูนย์บริหารการทะเบียนภาคหก และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีนายโชคชัยลักเกื้อ นายอำเภอเมืองกำแพงเพชรกล่าวว่า จังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับบริษัทโรบินสันจำกัด จัดตั้งจุดเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้ม สาขาโรบินสันกำแพงเพชร เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดกำแพงเพชร และพื้นที่ใกล้เคียง ได้รับบริการงานทะเบียนราษฎร์ งานบัตรประจำตัวประชาชน และงานทะเบียนทั่วไป ให้ได้รับความสะดวกในการติดต่อราชการตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวก และเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการบริการภาครัฐ โดยความร่วมมือจากภาคธุรกิจเอกชน ตามแนวทางประชารัฐ ให้ได้มาตรฐานสะดวก รวดเร็ว ถูกต้อง และทั่วถึง ซึ่งอำเภอได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทโรบินสันจำกัด ให้ใช้พื้นที่บริเวณชั้นสอง จัดตั้งจุดเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้ม โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งนี้อำเภอเมืองกำแพงเพชร ได้เริ่มเปิดให้บริการ ทดสอบการให้บริการ งานทะเบียนราษฎร์ งานทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชน และงานทะเบียนทั่วไป ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยปฏิบัติงานตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ซึ่งมีผู้มาใช้บริการในงานด้านงานทะเบียนต่างๆ เป็นจำนวนมาก และคาดว่าในอนาคตจะมีผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมากขึ้น โดยสามารถมาใช้บริการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ตลอดทั้งสัปดาห์ ทั้งนี้นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่าเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้ม เป็นการให้บริการเชิงรุก เพื่ออำนวยความสะดวก และตอบสนองความต้องการให้แก่ประชาชน อีกทั้งเป็นการลดความแออัดในสถานที่ราชการอีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและสังคมอย่างมาก และคาดว่าเคาน์เตอร์อำเภอยิ้ม จะเป็นจุดให้บริการงานทะเบียนราษฎร์ งานทะเบียนบัตรประชาชน และงานทะเบียนทั่วไป สำหรับให้เพิ่มช่องทางให้ประชาชนในการเลือกใช้บริการได้อย่างแท้จริง ที่ถนนสายหลังสวนน้ำตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นางสาวเข็มใสรักมีศรีอายุ ห้าสิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าซอยสิบสี่ ถนนเทศบาลหนึ่ง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร มาตั้งร้านขายไส้กรอกหมู ซึ่งเป็นร้านขายไส้กรอกที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนรู้จักโดยทั่วไป โดยนางสาวเข็มทรายพร้อมกับสามีและผู้ช่วยอีกสามคน รวมทั้งหมด ห้า คนช่วยกันขาย ในแต่ละวันจะมีลูกค้ามาเข้าแถวรอซื้อกันอย่างคึกคัก มีบางคนขับรถมาจากจังหวัดใกล้เคียงมารอซื้อด้วย และจากการสอบถามลูกค้าทุกคนต่างบอกว่าติดใจเพราะอร่อยมาก ถึงแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นราคาไส้กรอกเพราะเนื้อหมูแพงขึ้น แต่ก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผล ส่วนที่รับประทานคู่กับไส้กรอกคือพริกทอด ขิงอ่อนดอง และกะหล่ำปีกับแตงกวา ยิ่งทำให้รสชาติอร่อยมากขึ้น ถือว่าเป็นหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายรัฐบาลได้ นางสาวเข็มทรายเปิดเผยว่าไส้กรอกของตนใช้เนื้อหมูล้วนๆไม่ผสมอย่างอื่น โดยใช้หมูบดมาผสมกับเครื่องปรุงหลายชนิดตามสูตรของตน แล้วจึงกรอกใส่ไส้หมู แล้วมัดเป็นลูกๆด้วยเชือกกล้วย จากนั้นก็ปล่อยให้หมักทิ้งไว้หนึ่งคืน เพื่อให้ได้เครื่องปรุงซึมเข้ากับเนื้อ เมื่อมาเปิดร้านก็จะนำไปทอดในกระทะ หางเส้นสุกแล้วก็จะมีกลิ่นหอมเครื่องปรุงมาก จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นลูกๆ โดยขายในราคา ห้า ลูก ยี่สิบ บาท สิบ ลูก สี่สิบ บาท สิบห้า ลูก หกสิบ บาท และนอกจากนั้นยังมีแบบทอดเสร็จแล้วแพ็คเป็นถุง จำหน่ายแพ็คละ หนึ่งร้อย บาท ส่งขายทั่วประเทศ ผู้ที่ได้รับเพียงแค่นำไปอุ่นในไมโครเวฟ หรือจะทอดใหม่ก็ได้ สำหรับเนื้อหมูซึ่งเป็นวัตถุดิบต้องใช้วันละหลายสิบกิโลกรัม บางวันคนสั่งมากก็เกือบร้อยกิโลกรัม สำหรับผู้ที่สนใจจะสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก หรือ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า
บริษัท Tipcable ทีวีจำกัด ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูง พร้อมดิจิตอลทีวี เร็ว แรง ชัด ประหยัดเงิน ติดตั้งโดยทีมช่างชำนาญการ ให้บริการฟรีตลอดอายุสมาชิก ดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่พลาดทุกการออนไลน์ สมัครวันนี้โทร ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด เก้า
ปัจจุบันร้านนวดแผนโบราณมีเปิดอยู่ทั่วไป แต่บางครั้งหมอนวดก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้มาใช้บริการ โดยเฉพาะการนวดฝ่าเท้าที่เขื่อนริมแม่น้ำปิง ในช่วงเย็นถึงค่ำ จะมีผู้มาใช้บริการแน่นทุกวัน ทำให้ผู้ที่มาช้าต้องผิดหวังไปตามๆกัน บางคนถึงขนาดต้องยืนรอกัน ที่หลังสวนน้ำสิริกิติ์อุทยาน ทางเข้าซุ้มประตูเหล็กโค้งตรงไปถึงตรงทางโค้ง ถนนหลังสวนน้ำตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นางสาววิไลวรรณสิทธิกร ได้เปิดร้านนวดชื่อ ร้านวิไลกรขึ้น เพื่อรองรับผู้ที่มาใช้บริการ โดยภายในร้านมีเตียงนวดสามเตียง นวดฝ่าเท้าสองเตียง ในร้านติดตั้งเครื่องปรับอากาศ จัดร้านสะอาดสะอ้านเงียบสงบ เหมาะสำหรับการนวดเพื่อผ่อนคลายและพักผ่อน โดยค่าบริการนวดผ่อนคลายชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นวดแก้อาการชั่วโมงละ สองร้อย บาท นวดประคบชั่วโมงละ สองร้อย บาท นวดน้ำมันชั่วโมงละ สามร้อย บาท และนวดฝ่าเท้าชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยนางสาววิไลวรรณเปิดเผยว่า ถ้าใครไม่มีงานทำสามารถมาเรียนได้เพื่อนำไปประกอบอาชีพเพราะปัจจุบันมีประชาชนชอบการนวดแผนโบราณกันมากขึ้น เพราะนวดแล้วรู้สึกผ่อนคลายสบายตัว รวมทั้งการเปิดร้านก็ใช้ทุนไม่มาก มีรายได้สามารถเลี้ยงตัวได้แบบสบายๆ และนอกจากนั้นที่ร้านวิไลกร ถ้าใครมีสินค้าโอท็อปสามารถนำมาวางขายภายในร้านได้ด้วย ที่หอประชุมโรงเรียนลานกระบือวิทยาอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร นายสดุดีพุทธัง นายอำเภอคลองขลุง รักษาราชการแทนปลัดจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดกิจกรรมลานดนตรีเยาวชนสี่มุมเมือง ต้านภัยยาเสพติด จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษา ในเขตพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมพิธีนายรัชพงศ์สิริมีป้องกันจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่า กิจกรรมลานดนตรีเยาวชนสี่มุมเมือง ต้านภัยยาเสพติดจังหวัดกำแพงเพชร เป็นกิจกรรมตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดกำแพงเพชร ได้จัดประกวดการแข่งขันดนตรีเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงความสามารถและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติดพร้อมเงินรางวัลเพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่ทีมที่เข้าร่วมการประกวด ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ทั้งนี้นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร มีดำริให้จัดกิจกรรมกระจายสู่พื้นที่อำเภอต่างๆ จึงได้พิจารณาคัดเลือกโรงเรียนลานกระบือวิทยา เป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรม รวมทั้งประสานโรงเรียนระดับมัธยม ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น สิบเอ็ด โรงเรียน จาก เจ็ด อำเภอประกอบด้วย อำเภอลานกระบือ โรงเรียนลานกระบือวิทยา โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาสองกำแพงเพชร อำเภอเมือง โรงเรียนชะกังลาววิทยาโรงเรียนวชิรวิทยา และโรงเรียนวชิรปราการวิทยาคม อำเภอพันกระต่าย โรงเรียนพิไก่วิทยา โรงเรียนเลืองวิทย์พิทยาคม อำเภอขานุวรรัศบุรี โรงเรียนขานุวิทยา อำเภอคลองลาน โรงเรียนศักงามวิทยา อำเภอสายทองวัฒนา โรงเรียนทุ่งไทรวิทยา อำเภอบึงสามัคคี โรงเรียนละหารวิทยา ที่ห้องประชุมชะกังราวหนึ่งสำนักงานเทศบาลเมืองกำแพงเพชร นายชัยวัฒน์สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนของเทศบาลเมืองกำแพงเพชร รวมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนักเรียนในสังกัดเทศบาลเข้าร่วมพิธี นายนพพรทองอ่อน ปลัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรกล่าวว่า เนื่องด้วยเทศบาลเมืองกำแพงเพชร มีอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ สิบสี่ ในการจัดการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ศาสนา และการฝึกอบรมให้แก่ประชาชน รวมทั้งการจัดการหรือสนับสนุนการดูแลและพัฒนาเด็กเล็กและระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายจ่ายเกี่ยวกับการศึกษาสำหรับนักศึกษาและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เทศบาลเมืองกำแพงเพชร จึงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาของนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรที่มีฐานะยากจนและด้อยโอกาสทางการศึกษาได้มีกำลังใจ มีความมุมานะ มุ่งมั่นในการเข้าศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับอุดมศึกษาในการปลูกฝังค่านิยม เห็นคุณค่า และความสำคัญของการศึกษา เป็นการเพิ่มกำลังทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ ในการมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ ได้มีนักเรียนนักศึกษาที่ผ่านการพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามโครงการ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า และ ระดับอุดมศึกษาปริญญาตรี จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ทุน
บริษัททิพย์อิเล็กทรอนิกส์เซลล์แอนด์เซอร์วิสจำกัด จำหน่ายและติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบมีสายและกล้องวงจรปิดแบบไร้สาย สามารถดูผ่านมือถือได้ทั่วโลก รับประกันนานสูงสุด สี่ ปี มีให้เลือกทุกรุ่น ทุกราคา มีกล้องเหมือนมียามส่วนตัว มีกล้องเหมือนมียันกันโจร ในช่วงที่ห่างไกลกับบ้าน การมีใครสักคนมาเฝ้าบ้านแทนเรานั้น น่าจะเป็นตัวเลือกที่หายห่วงมากที่สุด ทิปอิเล็กทรอนิกส์ติดที่ทำการประปากำแพงเพชร สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก ศูนย์